สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบเพจเรียนบัญชีนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ของเรื่องของ Accounting Cycle นะคะ หรือวงจรบัญชีนั่นเอง ว่าในการที่เราจะทำบัญชีเนี่ย เราจะเริ่มจาก step ไหน และไปจบที่อะไรนะคะ step แรกที่เราจะเริ่มนะคะ ก็คือการบันทึก General Journal General Journal หรือสมุดรายวันทั่วไปนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มเมื่อไหร่ เราจะเริ่มเมื่อเราเนี่ยมีรายการค้าหรือเกิด transaction ขึ้นนะคะ เช่นคุณเดินไปเซเว่นแล้วคุณไปซื้อของที่เซเว่นคุณได้รับใบเสร็จมาแล้วนะคะ คุณจ่ายเงินไปแล้ว แล้วคุณได้อะไรมา นั่นคือเราจะบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป General Journal นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณแค่เดินไปในเซเว่นแล้วคุณไปดูแล้วไม่ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณยังไม่ได้เกิด transaction เพราะคุณยังไม่ได้อะไร และคุณยังไม่ได้เสียอะไรนะคะ นี่คือการบันทึก General Journal หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราจะไปทำ posting นะคะ หรือสมุดบัญชีเขาเรียกว่าอะไร แยกประเภทนั่นเองคำว่าสมุดบัญชีแยกประเภท หมายความว่าอะไร จริงๆแล้วเราอยากหายอดคงเหลือคำว่าหายอดคงเหลือคืออะไร คือเราอยากรู้เช่นเรามี cash มีเงินสด เราอยากรู้ว่าเงินสดในมือเนี่ยตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่กันแน่ ใน ledger posting เนี่ยนะคะ มันยังสามารถบอกคุณได้ด้วยว่าไอ้เงินสดที่คุณได้มาเนี่ยนะคะ คุณได้มาจากรายการอะไร ได้มาจาก revenue หรือได้มาจาก service นะคะ หรือคุณจ่ายอะไรออกไปนะคะ เงินที่คุณจ่ายเนี่ยจ่ายค่าอะไรไปบ้างนะคะ คุณก็สามารถไปดูในสมุดแยกประเภทได้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะไปทำ trial balance trial balance เนี่ยหน้าที่ของ trial balance คือเราอยากหายอดคงเหลือค่ะนะคะ หายอดคงเหลือเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าจะต่างกับ general เอ่อ posting ยังไง posting เนี่ยมันเป็นหายอดคงเหลือของแต่ละรายการ เช่น cash ก็คือของ cash แต่ trial balance เนี่ยมันหาทั้งหมดเลยนะคะ หาทั้งหมดเลย เราจะดูหายอดคงเหลือ แล้วจะหาว่าไอ้ที่เราบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปผ่านบัญชีแยกประเภทเนี่ยเราทำถูกต้องไหม ถ้าทำถูกต้องอะค่ะ บัญชีเนี่ยมันจะต้องเท่ากันนะคะ คือเวลาเราบันทึกบัญชีเนี่ยเราจะมีคำว่าด้าน debit side กับ credit side นะคะฉะนั้นทั้งสองด้านเนี่ยมันจะต้องเท่ากัน เดี๋ยวเราจะไปทำความเข้าใจกับ debit side กับ credit side ในสมุดรายวันทั่วไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ step ที่ สี่ ค่ะ เราจะทำ adjusting entry หมายความว่าอะไรคะ บางทีเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าไป หรือเรามีรายการรายได้รับล่วงหน้า หมายความว่าอะไร เช่นนะคะ คุณเติมเงินในโทรศัพท์นะคะ เติมเงิน วันที่คุณเติมเงินนะคะ คุณใช้ค่ะ คุณยังไม่ได้โทร ฉะนั้นเนี่ยวันที่เติมเงินเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายของคุณ อ่า นะคะ แต่เมื่อคุณโทรไปแล้วอะค่ะ นะคะ คุณจะตัดเป็นค่าใช้จ่าย ฉะนั้น adjust เนี่ยมันเป็นรายการปรับปรุงค่าใช้จ่ายบางตัว ค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายไปล่วงหน้า หรือรายได้ที่คุณรับมาแล้ว แต่คุณยังไม่ได้บริการ หรือคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรแล้วคุณยังไม่ได้จ่ายนะคะ เช่น คุณไปกู้เงินกับธนาคารมา ธนาคารก็คิดดอกเบี้ย แต่ธนาคารบอกว่าเดี๋ยวนะ คุณไปจ่ายวันที่ หนึ่ง มกราแต่เวลาเราปิดบัญชีอะค่ะ เราปิดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ฉะนั้นมันจะมีเรื่องของ interest payable อยู่ ก็คือดอกเบี้ยค้างจ่ายอยู่ ฉะนั้นเราจะต้องมีการปรับปรุง เพราะอะไร interest expense นะคะ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของดอกเบี้ยค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วในปีนี้ เพียงแต่ว่าอะไรธนาคารบอกค่อยไปจ่ายปีหน้า อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมีการบันทึกบัญชี เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่รู้ว่า อ้าว มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของดอกเบี้ย มันก็จะทำให้เราคิดว่าเราได้กำไรมากกว่าความเป็นจริงนั่นเองนะคะ ในเรื่องของ adjusting entry ต่อมาค่ะ เราก็จะทำ trial balance เหมือนกันนะคะ ก็คือเอา สาม มาบวก สี่ แล้วปรับเป็น ห้า นั่นเอง ก็คือหายอดคงเหลือว่ามันดุลกันไหม เราจะเรียกว่าดุลเนาะ อ่า เพราะว่ามันชื่องบดุล อ่า ขอโทษค่ะ มันชื่องบทดลอง แต่ยอดดุลเนี่ย คือคำว่าดุลเนี่ย หมายความว่าเดบิตกับเครดิตมันเท่ากันไหมนั่นเอง หลังจากนั้นค่ะ เราจะทำ financial statement financial statement ก็คืองบการเงินนะคะ เราจะทำในเรื่องของงบการเงินเนี่ย งบการเงินแรกก็คือ income statement หรืองบกำไรขาดทุนนั่นเองนะคะ งบแรกเพื่อจะหาว่าปีนี้เรามีกำไรสุทธิเท่าไหร่ การที่เราจะหากำไรสุทธินะคะ เราก็จะเอารายได้ไปลบกับค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำอะไร งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเจ้าของค่ะ ว่าเจ้าของที่เอาเงินมาลงทุนนะคะ ปีนี้มีกำไรเท่าไหร่ แล้วมีการจ่ายเงินปันผลไปหรือเปล่านะคะ พอจ่ายเงินปันผลไปแล้วเนี่ยนะคะ ส่วนของเจ้าของเป็นเท่าไหร่ ต่อมาค่ะ งบที่ สาม ค่ะ เราก็จะทำในเรื่องของ balance sheet นะคะ หรือ Statement of Financial Position งบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ หรืองบดุลนั่นเองนะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยกิจการมีสินทรัพย์มีหนี้สินมีส่วนของเจ้าของเท่าไหร่นะคะ แล้วก็งบที่ สี่ ค่ะ เราเรียกว่า cash flow cash flow หรืองบกระแสเงินสด คำว่างบกระแสเงินสดเนี่ยค่ะ เราจะหาว่าในแต่ละรายการนะคะ เรามีการจ่ายเงินสดไปเท่าไหร่ แล้วรายการไหนเนี่ยที่เราไม่ได้จ่ายไปเงินสดค่ะ มันจะไม่อยู่ใน cash flow นั่นเองนะคะ ส่วนอันที่ห้าเนี่ยเราเรียกว่าโน้ตนะคะ หรือหมายเหตุประกอบงบการเงิน อันนี้นะคะ เราจะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการจัดทำงบการเงิน หรือตัวเลขที่แสดงในงบการเงินในแต่ละตัวค่ะ ว่าเราคำนวณมาจากอะไรนะคะ พอ step ที่ หก เสร็จ เราก็จะไปในเรื่องของ closing entry ก็คือการปิดบัญชีนะคะ บัญชีเนี่ยเรามี ห้า หมวดนะคะ ก็คือหมวดสินทรัพย์ หนี้สิน ส่วนของเจ้าของรายได้ และค่าใช้จ่ายนะคะ เวลาเราปิดบัญชีค่ะ เราจะปิดแค่ ปิดเฉพาะ closing แค่อะไรนะคะ ก็คือจะมีแค่ revenue ค่ะ หมวด สี่ นะคะ กับ expense ค่ะ หมวด ห้า นะคะ เราจะปิดบัญชีแค่ สอง หมวด ส่วน หนึ่ง สอง สาม เราจะไม่มีการปิดบัญชีค่ะ ไม่ปิดสินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของ เพราะอะไร สินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของอะค่ะ เราจะเอาไปใช้ในปีถัดไป หนี้สินเราก็ยังค้างอยู่ เราก็ต้องไปจ่ายในปีถัดไป นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจะปิดบัญชีก็ต่อเมื่อเราคิดว่าเราจะปิดกิจการ ถ้าเรายังไม่มีแผนที่จะปิดกิจการ หนึ่ง สอง สาม สินทรัพย์หนี้สินส่วนของเจ้าของ assets liability equity จะไม่มีการปิดบัญชีนะคะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะไปทำ after close after closing trial balance ฉะนั้นไอ้ after closing trial balance เนี่ย มันจะมาจาก ห้า ค่ะ มาจาก ห้า นะคะ มาจากเงื่อน ห้า นะคะ ตรงนี้ แต่ตอนที่เราทำ ห้า เนี่ยค่ะ มันจะมีทั้งหมด assets liability equity revenue expense แต่ถ้าเป็น after closing ตรงนี้ค่ะ มันจะมีแค่ หนึ่ง สอง สาม มันจะมี asset นะคะ liability แล้วก็ equity มันจะมีแค่ สาม หมวดค่ะ เพราะมันปิดบัญชีไปแล้ว ฉะนั้นเราปิดอ่ะ revenue กับ expense ไปแล้ว แล้ว สี่ กับ ห้า ไปไหนล่ะ เราเรียกว่า net profit ถูกไหมคะ กำไร ถ้าคุณมีกำไรก็ net profit ถ้าคุณขาดทุนก็ loss profit ตรงนี้ค่ะ จะไปสู่อยู่ใน equity ค่ะ อ่า จะถูกอยู่ เอ่อ อยู่ใน equity จะเรียกว่าจะเปลี่ยนไปเป็น retained earning ค่ะ หรือภาษาไทยเราเรียกว่ากำไรสะสม กำไรสะสมกับกำไรสุทธิเนี่ยมันต่างกันยังไง ไอ้กำไรสุทกำไรสุทธิเนี่ยค่ะ มันเกิดจากปีปัจจุบัน อ่า เราจะคำนวณเฉพาะปีปัจจุบันค่ะ ปีปัจจุบันนะคะ แต่กำไรสะสมเนี่ยนะคะ มันจะมีตั้งแต่มา มีมาเรื่อยๆ เอาปีก่อนค่ะ บวกปีปัจจุบัน อ่ะ ก็จะเป็นกำไรสะสม นี่คือความแตกต่างของคำว่า net profit กับ retained earning นะคะ เดี๋ยวเราต่อไปเนี่ยเราจะไปดูสมการบัญชีกันนะคะ สมการบัญชีอะค่ะ บัญชีเนี่ยมันจะมีสมการอยู่ asset เท่ากับ liability บวก equity หมายความว่าอะไร ไอ้ asset หรือสินทรัพย์ที่คุณได้มา บ้านที่ดิน รถ สินค้าพวกนี้ได้มาจากไหน คุณอาจจะมาได้จากการก่อหนี้ค่ะ หรือการที่เจ้าของเอาเงินไปจ่ายซื้อมาค่ะ ฉะนั้น asset มันต้องเท่ากับ liability บวกด้วย equity หรือถ้าเป็นสมการเต็มๆค่ะ asset เท่ากับ liability บวก owner capital หรือ equity ทีนี้นะคะ ลบด้วย owner withdrawal นะคะ ก็คืออะไร คือถอนใช้ส่วนตัวค่ะ คำว่าถอนใช้ส่วนตัวค่ะ ไม่ใช่อยู่ๆเจ้าของจะถอนออกไปนะคะ ในความหมายของคือความหมายคือเขาเอาอะไร เอากำไรออกไปใช้ มีการแบ่งกำไรนั่นเองนะคะ มีการแบ่งกำไรนั่นเอง แต่เขาจะเรียกว่าถอนใช้ส่วนตัวสำหรับกิจการขนาดเล็ก แต่ถ้าเป็นบริษัทมหาชนค่ะ เราจะเรียกว่าเงินปันผลค่ะ หรือ dividend ถ้าใครเล่นหุ้นอย่างเงี้ยค่ะ จะเข้าใจขึ้นมาหน่อยว่า อ๋อ dividend เป็นการแบ่งกำไรออกไปนะคะ เพราะว่าคุณลงทุนในธุรกิจเนาะ คุณย่อมอยากได้กำไรเป็นธรรมดา ฉะนั้นพอคุณได้กำไรคุณก็ต้องแบ่งกันออกไปนะคะ ต่อมาค่ะ revenue ค่ะ revenue ส่งผลให้อะไรเพิ่มคะ ส่วนของเจ้าของเพิ่มค่ะ expense ส่งผลให้ส่วนของเจ้าของลด จำได้ไหมคะ ถ้า revenue ลบด้วย expense จะเป็น net profit หรือกำไรสุทธิต่อปี for the year นั่นเองนะคะ ของปีนี้นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ เรามาดูกัน accounting นะคะ สมการบัญชีนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วค่ะ asset เท่ากับ liability บวกด้วย equity asset ก็เป็นสินทรัพย์ค่ะ ที่กิจการเนี่ยสามารถควบคุมได้ แล้วมันจะสร้างประโยชน์ให้กับกิจการภายในอนาคตอันไกล เช่นอะไรนะคะ ตัวแรกเนี่ยคือ cash cash ก็คือเงินสดเนาะ bank ก็คือเงินฝากนะคะ หรือ cash in bank นั่นเอง ตัวต่อมาค่ะ account receivable นะคะ account receivable เป็นการขายสินค้าค่ะ แต่ลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินให้กับกิจการ account receivable เป็นสัญญาใจค่ะ แล้วมันจะมีอีกคำหนึ่งค่ะ note receivable Note receivable เป็นสัญญากระดาษค่ะ เป็นตั๋วสัญญาใช้เงิน ฉันสัญญานะว่าฉันจะมาใช้เงินคุณนะคะ Account receivable เป็นสัญญาใจ Note receivable เป็นสัญญากระดาษ แล้ว Account receivable กับ Note receivable ต่างกันยังไง Note receivable จะมีดอกเบี้ยค่ะ interest expense จะเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ Account receivable ไม่มีค่ะ ตัวต่อมาค่ะ supply supply เนี่ยเป็นวัสดุสิ้นเปลืองค่ะ ที่ใช้แล้วหมดไปนั่นเอง เช่นกระดาษค่ะ ปากกาค่ะ เอ๊ะแล้วกระปากกากับ Apple Pencil มันจัดอยู่ใน supply หรือเปล่า ต้องมองก่อนนะคะ ถ้าเป็นปากกาที่เราเดินไปซื้อแล้วมีหมึกอย่างเงี้ยค่ะ เป็น supply เพราะเมื่อหมึกเนี่ยมันใช้แล้วหมดไปอ่าแต่ถ้าปากกาที่ราคาแพงหน่อยที่เปลี่ยนน้ำหมึกได้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องมาดูว่าถ้ามันแพงมากหน่อย คุณอาจจะต้องตั้งเป็น asset เออเป็น equipment เป็นอุปกรณ์สำนักงาน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยนะคะ supply เนี่ยเราบอกแล้วนะคะ เราเราให้คำนิยามแล้วว่ามันใช้แล้วหมดไป ฉะนั้นไอ้ Apple Pencil ค่ะ คุณใช้แล้วหมดไปไหม ไม่ได้หมดไป เนื่องจากว่าอะไร คุณก็เอามาชาร์จแบตแล้วคุณก็ใช้ใหม่ได้ ฉะนั้น Apple Pencil ค่ะ มันอาจจะเป็น Equipment ก็ได้ อ่า มันเป็น equipment นะคะ ตอนที่เราเรียน แต่ว่าถ้าตอนเราทำงานจริงเนี่ย เราอาจจะต้องไป identify ว่า เอ๊ะ เอ่อ มันจะเป็น expense หรือมันจะเป็น equipment อย่างเช่นช้อนส้อมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีมูลค่าน้อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ กิจการอาจจะต้องมีการทำบันทึกข้อความไปว่า เอ่อ ถ้าสินค้าหรืออุปกรณ์ที่เราซื้อมาใช้มีมูลค่าต่ำกว่า ห้าร้อย บาท เราอาจจะตั้งเป็น expense ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอะไร เราจะไม่ได้มานั่งคุมเนาะ คน เราอาจจะแบบ คือเราไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายมาตั้งคุมสต็อกตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องมีตัวการตรวจบัญชีสินทรัพย์ด้วยนะคะ แต่ถ้ามากกว่าเท่านี้เราค่อยบันทึกเป็น equipment ฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับระเบียบของกิจการอีกเนาะ ที่จะอาจจะมีการตั้งว่ามันเป็นอะไรนะคะ ตัวต่อมาค่ะ building ค่ะ building เนี่ยเป็น fixed assets พวกนี้ค่ะ คุณ สาม ตัวนี้นะคะ เอ่อ คุณ equipment คุณ building และคุณ land เนี่ยนะคะ ที่ดินอาคารและอุปกรณ์เนี่ย มันเป็น long term in เอ่อ เขาเรียกว่า long term line long term assets หรือ เอ่อ fixed assets นะคะ สินทรัพย์ถาวร มันใช้แล้วไม่หมดไปนะคะ ฉะนั้นพวกนี้จะถูกจัดประเภท อันนี้เป็นอะไร คุณพวกนี้เป็น current assets อ่า ที่ดินอาคารและอุปกรณ์นั่นเองนะคะ พวกนี้เป็น asset ทั้งหมด มันทำให้กิจการเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตนะคะ สินค้าเอาไปขาย ลูกหนี้เก็บเงินได้นะคะ อาคารเอาไปใช้ประโยชน์ในการทำธุรกิจนั่นเองนะคะ ตัวต่อมาค่ะ คุณ liability ค่ะ หนี้สินค่ะ creditor ของเรานั่นเองนะคะ การที่เราได้ทรัพย์สินมาหรือสินทรัพย์มาเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นจากการที่เราไปก่อหนี้เขามานั่นเองนะคะ แล้วเราจะต้องมีการจ่ายชำระหนี้ในอนาคตนั่นเอง ก็คือ transfer assets นะคะ ก็คือจ่ายชำระหนี้ เอาอะไรไปจ่ายล่ะ เอา เอาเงินสดไปจ่ายหรือไปให้บริการเขาก็ได้นะคะ ก็เป็นการจ่ายชำระหนี้ในอนาคตนะคะ ตัวต่อมาค่ะคือ equity ค่ะ equity ก็คือเจ้าของเนี่ยค่ะ เอาเงินไปซื้อสินทรัพย์มานะคะ เอาเงินไปซื้อสินทรัพย์มานั่นเอง ฉะนั้นสมการของเราหัวใจของเราคือ asset เท่ากับ liability บวกด้วย equity แล้วอะไรล่ะที่มันจะทำให้ equity เปลี่ยนแปลง ตัวแรกค่ะ คือการที่กิจการหรือเจ้าของกิจการค่ะ เอาเงินมาลงทุนเพิ่ม ถ้าคุณมีการเล่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อะค่ะ คุณเอาเงินไปซื้อหุ้นหนึ่งหุ้นเนี่ย คุณได้หุ้นมา ถูกไหมคะ แต่คุณสูญเสียเงินไป ฉะนั้นถ้ามองในกิจการ กิจการได้เงินค่ะ และเอาหุ้นให้คุณนั่นเอง นะคะ ตัวต่อมาค่ะคือคุณ revenue ค่ะ รายได้ รายได้เกิดจากการที่คุณขายสินค้าหรือให้บริการกับลูกค้าค่ะ แล้วคุณก็เกิดรายได้ขึ้น ลูกค้าอาจจะจ่ายเงินหรือยังไม่ได้จ่ายเงิน แต่เราจะทำการบันทึกบัญชีทันทีค่ะ ที่เรามีการส่งมอบสินค้าหรือโอนความเสี่ยงในสินค้าไปยังลูกค้าแล้วนะคะ หรือเรามีการให้บริการแล้วนั่นเองนะคะ ก็เกิด revenue ค่ะ ต่อมาค่ะ owner withdraw ค่ะ เจ้าของค่ะเขาถอนเงินไปใช้ส่วนตัวนะคะ การที่เจ้าของถอนเงินไปใช้ส่วนตัว หมายความว่าอะไรถอนใช้ส่วนตัวอย่างที่บอกเนาะก็คือถอนกำไรออกไปนั่นเองนะคะ profit ที่เขาได้นะคะเขาก็ถอนออกไป ซึ่งพอเขาถอนออกไปค่ะ มันทำให้ equity ของกิจการลดลง ตัวสุดท้ายค่ะคือ expense ค่ะ expense คือค่าใช้จ่าย เช่น คุณซื้อสินค้ามาขายนะคะ คุณขายได้เท่าไหร่ แต่คุณต้องอย่าลืมว่าในการที่คุณซื้อสินค้ามาขายนั่นคือต้นทุนของคุณ ฉะนั้นเราจะเรียกว่า cost of assets หรือ cost of goods sold นั่นเองนะคะ หรือต้นทุนในการที่คุณให้บริการนั่นเอง ซึ่งต้นทุนเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้คุณ equity ของคุณลดลงนะคะ ฉะนั้นนี่คือที่มาที่ไปของ asset เท่ากับ liability บวกด้วย equity ลบด้วย owner withdraw บวกด้วย revenue และลบด้วย expense นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคลิปเนี้ยนะคะขออนุญาตจบไว้เท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาเจอกันเรื่องของคำศัพท์ทางการบัญชีนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราขึ้นเลยเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานนะคะ เพราะคำศัพท์ที่เตรียมมาเนี่ยค่ะ ก็จะเหมาะสมกับการที่คุณจะเรียนบัญชีเล่มแรกนะคะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ ก็จะมีอยู่สามหน้านั่นเองนะคะ ถ้าขึ้นเลยเนี่ยอาจจะอธิบายไม่จบ แล้วมันจะใช้เวลานานค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยติชม หรืออยากให้ปรับอะไร หรืออยากให้เพิ่มอะไรนะคะ ติดต่อไปได้ทาง ไลน์ นะคะ Official ของเรานะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็แจ้งไว้แล้ว หรือคุณจะโทรไปได้ หรือคุณจะ inbox ไปใน YouTube ไอ จี TikTok หรือ Facebook ก็ได้นะคะ Facebook เนี่ยก็ใช้ในชื่อของเรียนบัญชีกันนะเหมือนกัน ขอโทษค่ะ เรียนบัญชีกันนะคะ เพจเดียวกันเลยนะคะ มีอะไรอยากจะสอบถาม หรืออยากจะขอชีตทางไฟล์เนี่ยก็แจ้งไปได้นะคะ ยินดีให้เลยนะคะ จะได้สะดวกกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีหลังจากที่เราเรียนคำศัพท์จบนะคะ เราก็จะมีการเจอกันในเรื่องของการทดสอบนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะไปเริ่มไปขึ้นสมุดรายวันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ